สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเปิดโลกความเย็นสบายกับคูโบต้า L5018SP Air Cabin นะครับ
เปิดโลกความเย็นสบายนะครับ คุ้มเสือบร้อนนะครับทุกคน
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมซีรีส์นี้มี3 EP นะครับก็จะมีร้อน
ฝุ่นฝนนะครับ
แล้วก็ฝนนะครับ
ใช่ครับก็อย่าลืมติดตามกันทั้ง 3 EP ด้วยนะครับทั้ง 3 ซีรีส์นี้เลยนะครับ โอ้โหดูอุณหภูมิข้างนอกนะครับ 38.3 เลยนะเนี่ย อากาศร้อนมากเลย โอ้โหรถตู้แอร์เนี่ยรถในฝันเลยนะเนี่ยกุญแจก็มีอยากลองขับบ้าง
เอามา
เอา
ไอ้ตากับมังนะ
ทำไมอะเอามาเร็วเอากุญแจมา
ไอ้ตากับนะ ไม่เอาไอ้ตากับก่อน
เอามาเลย
เองไอ้ตากับก่อน
โอ้
ไอ้ตากับก่อนนะ
เหนื่อยแล้ว
ไอ้ตากับก่อนนะแป๊บเดียวเอง
เฮ้ยนู่นอะไรนู่นอ่ะ
ไปเลย
เอามาเร็ว
โอ้มัน
กว่าจะแย่งกุญแจมาได้ โอ้ย ไหนร้อนแบบนี้มันต้องมีตัวช่วยแล้วแหละ เปิดแอร์หน่อย โอ้ยสบายชิล นี่ดูอุณหภูมิข้างในนะทุกคน 24.1 นะครับโอ้ยเย็นสบายมากเลยครับข้างในแบบ ทำงานทั้งวันยังได้อะแล้วดูตู้แอร์ข้างในนะกว้างขวางมากนะครับอุปกรณ์ครบครันแบบนี้ไม่ต้องไปติดที่ร้านนอกเลยนะโอ้นี่ข้างในก็มีนะครับตรงนี้เป็นที่ปรับแอร์นะครับก็มี วิทยุ FM ต่อบลูทูธได้แล้วก็มีช่องแอร์1 2 3 4นะครับแล้วก็นี่ลำโพง2ตัวนะครับขนาด6นิ้วเลยนะทุกคนโอ้โหฝั่งนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำเย็นขนาดนี้นี่น้ำแข็งยังละลายช้าเลยนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จมือถือนะครับแล้วก็มีกล่องเก็บอุปกรณ์นะครับแล้วก็นี่ดูนี่ เขาทำมาอย่างดีเลยครับทุกคนไม่ต้องกลัวว่าอากาศภายนอกนี้แบบจะเข้ามาในห้องตู้โดยสารเลยนะแม่ เย็นดีจริงๆเลยทุกคนกว้างขวางมาก เย็นสบายมากครับข้างใน แบบนี้อยากอยู่บนรถทั้งวันไม่อยากกลับบ้านไม่เมียด่า แล้วอุปกรณ์ตกแต่งด้านในนะครับก็แข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็เช็ดล้างง่ายนะส่วนวิสัยทัศน์การมองเห็นนะครับก็ชัดแจ๋วมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับด้านข้างหรือว่าด้านหลังนะเพราะว่าแผงรังผึ้งก็ไม่บังตาเพราะเขาเก็บไว้ที่หลังคาเป็นอย่างดีเลยนะแล้วก็กระจกนะครับหรือว่าโครงสร้างนะครับก็เป็นนิรภัยที่ได้รับมาตรฐานจากโรงงานที่ญี่ปุ่นเลยนะโอ้โหแบบนี้เป็นความฝันของชาวรถไถอย่างเราเลยอ่ะได้มีรถตู้แอร์แบบนั่งทำงานชิลๆแบบนี้แบบไม่เมื่อยล้านะทุกคนทำงานทั้งวันยังได้นะครับแบบนี้ต้องทำงานทั้งวันทุกคนไม่อยากกลับบ้านกลับบ้านเมียด่าทำงานดีกว่าครับ
ป่านี่แล้วใช้ไม่ล็อกบานเตี้ยนี่โถเลยสิ ฮัลโหล อยู่ไหนนี่ป่านี่แล้วล็อกได้เลยไปตั้งนานแล้วจ้านะ
ทำงานอยู่ก็รถมันเย็นสบายอ่ะไม่อยากกลับ
ล็อกได้เลยล็อกไปเร็วตาขาวนะกันนะนะอย่าเจ้อย่าเจ้
โอ้จ้ะจ้ะได้ดังกลับเดี๋ยวนี้เลยกลับเดี๋ยวนี้เลยจ้ะจ้ะ
ไอ้ล็อกก็ต้องโดนนะเดี๋ยวตันเลยนะ
อุ๊ย เมียยืนอยู่ทำไมเจ้าเมียจ๋า
ไปตั้งนานแล้วใส่ปอดรอบมาป่านี่อ่ะ
เอ้าก็รถมันขับสบายอ่ะมันเย็นสบายอ่ะห้องข้างในก็กว้างขวางนั่งสบายทำงานได้ทั้งวันแบบไม่เมื่อยล้าเลยนะเจ๊แต่เสียดายเธอนั่งไม่ได้มันนั่งได้คนเดียวนะจ๊ะ
อืม อืม
เจ๊รู้ไหมมันร้อนแค่ไหนก็พร้อมลุยนะด้วยคูโบต้า L5018SP Air Cabin คันนี้เพราะว่าตู้แอร์เขาได้รับมาตรฐานโรงงานนะจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วก็ยังมีรับประกันสินค้าถึง1ปีหรือว่า500ชั่วโมงเลยนะ
อืม
ส่วนใครที่สนใจนะครับสามารถลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้ที่ลิงก์ในแคปชั่นด้านล่างนี้เลยนะครับพร้อมกับสิทธิพิเศษ KM Package แพ็กเกจบำรุงรักษานะครับถึง2ปีเลยนะทุกคนแล้วก็ราคาตัวรถนะเพียงแค่ 780,000 บาทเท่านั้นเองนะเจ๊
โอ้
ความฝันเลยนะเนี่ยอยากได้ตู้แอร์ เปิดโลกความเย็นสบายครับคุ้มสยบร้อนด้วยคูโบต้า L5018SP Air Cabin นะครับ
อย่าเล่นกันเลยไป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 หลักตาไปไป
หลังจากจบคลิปผมนะครับก็ฝากดูต่อคลิปพี่เอกับคลิปพี่สันนะครับในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ของสยามคูโบต้ากันได้เลยนะครับ